เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับ CETH PUBG Tournament Pack You Win Back ซีซั่นที่สอง by AfreecaTV นะครับวันนี้อยู่กับผมไนเซอร์นะครับคุณพอพลแล้วก็ เอ็ม โฟร์ เอ็ม นะครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในรายการนี้นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ สวัสดีทั้งสองท่าน และก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม เหลือ สาม ทีมเท่านั้นครับ แล้วประเด็นคือดราคาร์บอนเนี่ยก็เหลือคนเยอะที่สุดเลย ออปชั่นไปลูกนี้ ส่งหาวรัตอีสปอร์ตบอกของขวัญรับนะเพื่อนอีกสักลูกไป
โอ้โห มาเลยครับระเบิดลงไปเต็มไปหมดครับมาเป็นสายฝนเลยครับรอบนี้ครับไดคาร์บอนก็เหลือแกเจ็ตเล่นเยอะจัดๆเลยครับอย่างที่เห็นครับซานโนเนมเหลือสโมกอยู่ถึงสี่ลูกคุณผู้ชมแล้วตรงนี้ครับแบติกฉีกซ้ายมาบริเวณขอบวง
โอ้โห
blue zone ครับแต่ตรงนี้ครับอลิลาลีครับพยายามฮิวตัวเองกลับขึ้นมาครับอุซุมาเยติครับเล่นอยู่แต่ว่าเกราะไม่มีครับอยู่กับอาร์คด้านหน้าขึ้นไปเจอกับวอลดัตแต่จะขึ้นมาไหมเราเห็นแวบๆเลยครับตรงนี้
โอ้
steal ได้หรือเปล่าแต่ได้ครับอุซุมาเยติแต่ทางฝั่งกล้องมาไปได้ครับบีเซเกอร์ทางฝั่งของลีลาลีไปได้ครับอุซุมาเยติครับทางฝั่งกล้องมาเซตไปได้ครับออกจากการแข่งขันไปในรอบนี้ครับดรอยคาร์บอนอยู่ด้านหน้าครับเหมือนอีซ่าจะเห็นแล้วล่ะครับ
โอ้โห
แล้วอีสปอร์ตโดนล้อมจากรอยคามอนรุ่นพี่รอยคามอนจูเนียร์รุ่นน้องท่านผู้ชมมากลายเป็นว่าพี่กับน้องฮะเป็นศึกตัดสินต้องตัดกับเซเวตก
อุ๊ย
headshot อีซ่าครับท่านผู้ชมเอติกเปิดน็อกได้ก่อนเลยครับ first blood ตรงนี้ฮะ
เฮ้ย เราเหลือคนเดียวอุซุมาเยติต้องนอนเนียรอแล้วครับตรงนี้ สามต่อหนึ่ง จะหนึ่งต่อสามลุมหรือเปล่าจังหวะนี้ไง น้องเจอพี่หรือพี่จะเจอน้องพยายามจะส่องตรงผู้ใบซานโนเนมครับแฟดไล่ไปก่อนแล้วสเปรย์มาครับไก่แรกของวันต่อไปของดรายคาร์บอนอีสปอร์ต
โอ้ โอ้โหแกเล่นดีจัดๆครับดรายคาร์บอนครับใช้ตัวผู้เล่นที่มีมากกว่าได้เป็นประโยชน์จริงครับในการ